โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาที่หน้า Top Up เป็นที่เรียบร้อยนะ เราก็กด ID ผู้เล่นนะครับผมสำหรับคนนี้นะชื่อว่า Boss 14Y นะครับผม UID ก็ตามนี้เลยครับผม 346409733 นะครับผมกดเข้าสู่ระบบนะ เดี๋ยวไปเช็คชื่อสิ นี่ครับผม Boss 14Y แล้วก็นี่ครับเข้ามารหัสบัตรครับ กดวางมาครับผม เรียบร้อยฮะ 68 เพชรครับผม รับประกันว่าเติมแน่ครับ และนี่ก็คือหลักฐานการเติมนะ โอเคครับ ก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel นุนินะ วันนี้เราก็จะมาทำการรีวิวกิจกรรมนะครับผม เป็นกิจกรรม Top Up นะสำหรับ Top Up กิจกรรมแรกนะก็คือเติมนะครับ รับเป็นเซตเสื้อบอลนะครับผม มีตามนี้เลยนะฮะ แต่ว่าผมก็ได้ทำการเติมไม่ทันนะ เราก็จะมาทำการ Top Up ที่ 2 นะครับผมนี่เลย Top Up 299 รับท่าทางใหม่ทันที Big Smash เหวี่ยงความมันสุดพลัง Booyah นะ เป็นท่า Booyah ใหม่หรือเปล่า อันนี้เติมครบ 299 เพชรนะครับผม มาเลยฮะ เข้ามาที่เพชรครับผม ก็ 89 บาทนะครับผม จัดมาฮะ โอเค ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กดตกลงครับผม เดี๋ยวไปดูกันซิว่าท่านี่จะได้หรือเปล่านะ เรียบร้อยครับ 299 เพชรครับ ได้ท่ามานะ กดรับครับ กดตกลงครับผม ตอนนี้ก็ได้เพชรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับผม เข้ามาที่นี่เลยครับผม Light Night Eye ครับ แววตาแห่งแสงสว่างนะ กดเข้ามาครับผม ตอนนี้ก็โหลดมาเป็นที่เรียบร้อยครับ วงล้อมหัศจรรย์นะ หมุนนะครับ 10 ครั้ง 180 เพชรนะครับผม ตอนนี้เรามีอยู่ 6,549 เพชรนะ หมุนให้เหลือสัก 6,000 เพชรพอนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ จัดมาเลยครับผม
10 ครั้งฮะกดยืนยันครับผมมาแล้วครับได้อะไรเอ่ยอ๋อได้กล่องสกานะตอนนี้ มาไหมถ้าบัคได้เพชรรัวๆนี่สุดยอดมากเลยนะครับผมโอ้โหไม่ได้นะตาสังหารของเกลืออีกแล้ว เฮ้ยได้ชุด What?
ตอนนี้หมุนไปกี่ครั้งแล้วไม่รู้นะครับผม โอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับ ของรางวัลส่งเข้าห้องแต่งตัวอัตโนมัติกดยืนยันครับผม มาละ ตอนนี้เราหมุนไป 10 ครั้งนะ ได้ชุดมา 1 ชุดนะครับผม กดยืนยันมาแล้ว เหลือ 369 เพชรครับ หมุน 10 ครั้งครับผม จัดมาฮะ เฮ้ย ได้ชุดอีกแล้ว เกินไป ได้ชุด 2 รอบเลย ขอเป็น 999 เพชรบ้างสิ เดี๋ยวเราจะเพิ่ม 10เป็นพิเศษ 1 ครั้งนะฮะ 50 เพชร กดยืนยันครับผม โอ้โห ได้มาเป็นกล่อง MP40 นะ ได้ตั๋วไดมอนด์มาเยอะอยู่นะครับผม กดยืนยันครับผม ตอนนี้เราหมุนมาประมาณ 30 ครั้งนะ จัดไปเลยครับ อีก 10 ครั้งไป จะได้ครบเต็มๆ 40 ครั้ง เผื่อจะได้ตานะ โอ้โห ไม่ได้นะครับ กดรับกล่องไปเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูชุดที่เราได้มากันนะครับ โอ เค
Once I start.
เข้ามาที่แต่งตัวฮะ น่าจะเป็นกล่องหรือเปล่านี่ กล่องที่เราได้มานะครับ เดี๋ยวเปิดกล่องกันเลยดีกว่า เรียบร้อยครับ skin MP5 ครับ กดตกลงฮะ แล้วก็เป็นกล่อง MP40 ครับ จัดมาเลย เปิด โอ้โห เรียบร้อย ได้แบบเช่ามาทั้งนั้นเลยนะครับผม นี่ครับชุดบุรุษปริศนา ได้มาแล้ว โทเค็นปืน EVO จัดมา มังกรครับผม สุดท้ายครับกล่องความจำมาแล้วครับผม แล้วก็ดูอื่นๆสิ แต่งตัวหรือเปล่า นี่แพ็กเกจนะครับผม เป็นชุดที่สวยมากนะครับ ไม่รู้ว่ามีที่อื่นหรือเปล่านะ แต่ผมว่าสวยมากนะสำหรับชุดนี้มีปีกข้างหลังด้วยครับ กดเปิดครับผม ดวงดีเกิน ได้ทีเดียว2ชุด โอ้โห แต่ตัวนี้นะครับผมสำหรับชุดนี้นะก็ใส่กับตัวผู้ชายนะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็นตัวผู้ชายดูนะครับผม ตอนนี้ก็ได้ใส่ชุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่คลิปนี้นะครับผมเราก็มีไฮไลท์ในการยิงมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ แต่ไม่ได้ชุดนี้นะครับเป็นชุดตัวผู้หญิงนะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ เราไปดูกันเลยครับผมโอเค ไฮไลท์ก็ได้จบมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครชอบนะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ว่าเราจะมารีวิวอะไรนะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย